มีเลขสาม เลขสามอยู่ในไหน
เลขสอง
อยู่ในไหนไปอยู่ฟัง
เห็นอยู่สามแล้วก็สอง
สามหรือสอง
สามก็มีสอง
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าหนึ่งสามที่ละมึงงาน
เพิ่นว่าหนึ่งสามติ
สามก็
ประมาณหนึ่งสาม
อันนี้บ่คะสอง
อันนี้อันนี้นะคือสองนี่นะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นสาม หนึ่งสามหนึ่งสองบ่คะ
ใส่หนึ่งใส่สาม
อันนี้เด้ อันนี้สองอันอันนี้สามอันนี้สอง อันนี้ก็สิบ่หนึ่งบ่นี่ ให้จะไหน พิจารณากันดู
นั่นล่ะ
ฮะ
สามหนึ่งหนึ่งสามนั่นล่ะ เจ็ดหนึ่งสาม
อยู่ในพะโล
มีว่าตัวใด เอา
อ่า
ยังบ่เห็น
อ่าสอง
เอาเอาเบิ่งกันนะ
สองมาแน่นอน
เปิดไฟใส่
สองหนึ่งสาม สองหนึ่งสาม
บังพอบ่ ได้อยู่บ่คะ อือ ถือผ้าที่
เอาเอาเข้าไปเอา
นี่บ่
เห็นไหม
ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อืม เอากล้อง
เดี๋ยวสิเอาที่หลัง ขยับไปเนาะ
พระคุณเจ้าจะตกใจว่าท่านถ้ามาในรูปแบบของพญานาคก็เลยจำแรงแปลงกายเป็นแม่ขาว ปู่นี่จะเป็นคล้ายๆพระแต่ว่าไม่ใช่พระดอกแต่ไม่มาหาบุญอยู่ทุ่งนาพุ่นนะ อืม ย่ามาหา ย่าก็เลยบอกว่าขออนุโมทนาด้วยนะเจ็ดเจ็ดเก้าท่านอันนี้ไม่ได้บอกเลขได้หลายปีแล้วเพิ่นบอก ปรากฏว่ามันออกจริงๆ ก็เลยได้สร้างรูปพญานาคอันนี้เราความฝันเนี่ยเนี่ย แล้วท่านก็บอกเป็นตัวด้วยตอนนั้นน่ะหลายปีที่แล้วน่ะนะ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาด้วยนะเจ็ดเจ็ดเก้ามันออกเก้าเจ็ดเจ็ดนะ อืมญาติโยมบ้านยางงามนี่ถูกหมดถามใครก็ได้นี่ทุกคนที่อยู่บ้านยางงามมีบ่อยู่เนี่ยเพราะว่าอาตมาประกาศใส่ไมค์ ก็เลยได้สร้างรูปท่านนี่แหละ ท่านเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมตัว เออ ท่านจะแม่นยำเลยถ้าเป็นท่านเนี่ยแต่ขันเป็นควายนี่ไว้คนละหม่อง ตะกรุดนาคราชบารมีปู่ย่าท่าเสด็จ รุ่นสอง รุ่นสมปรารถนาหรือรุ่นสร้างศาลา ผู้ใดมีความปรารถนาก็เจริญพร ช่องเจ๊ตังเด้อ แอดไลน์เข้าไปเลย แล้วก็ช่องบุญธรรมนำโชค แอดไลน์เข้าไปเลย อันเดียวกันล่ะ พ่อบ้านเจ๊ตังกับเจ๊ตัง
เจ้าค่ะ
อืมถ้าเป็นช่องมะลิก็เข้าเพจของเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลเลย อันเดียวกัน แล้วก็ช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้า แอดไลน์ไปเลย อันนี้ต้องบอกไว้นะเจ๊ตัง
เจ้าค่ะ
ไม่บอกไม่ได้นะ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะเข้าใจไหม
ครับ
เราก็ต้องบอกเข้าใจไหม
ค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้มีอยู่สี่ช่องที่มีความปรารถนาอยากจะได้วัตถุมงคลนาคราชเนี่ย
ครับผม
ตะกรุดนาคราชรุ่นสองรุ่นสมปรารถนา ไปให้กับ ขออภัยเนาะเรียกว่าแฟนช่องแฟนคลับช่องต่างๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมสำหรับผู้ที่อยู่ทางไกลที่ไม่ได้มาก็ตาม ก็อาศัยช่อง YouTube นี่แหละ แอดไลน์เข้าไปเลยเจ๊ดัง อืมตะกรุดนี่ทำไมอาตมาถึงได้สร้างเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ว่าสร้างเรื่อยๆ คิดว่าให้มันเหมาะมันควรสำหรับญาติโยมผู้มีความศรัทธาในเรื่องของพญานาค อืม ในเรื่องของพญานาค อืม เจ๊ดังวันนั้นวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาสิงหาคมอาตมาบวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จเนาะ
เจ้าค่ะ
น่าจะมีอะไรมาดลจิตดลใจเจ๊ดังไม่ให้ถ่ายมานะ
ค่ะปู่
เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
น่าจะมีอะไรดลจิตดลใจนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้เราท่านทั้งหลาย
คล้ายๆกับเอ่อมีคนดึงมึงให้ไปถ่ายตรงในที่เอ่อเอ่อพานนะคะปู่
อืม ใช่ก็เป็นไปได้ เอาไปมากกว่าคอยแล้วได้เป็นยาพอเห็ดตะกูสัมบัตินี่โอ้ยจะมันดีเนาะเจ้าก็เลย อืมนั่นแหละเดี๋ยวว่างๆก็ให้ให้เจ๊ตังไปถ่ายบรรยากาศหรือว่าช่องต่างๆ ไปถ่ายบรรยากาศ ที่เขากำลังสร้างอะนะ อืม จะได้ไม่ต้องสงสัย สบายอกสบายใจสำหรับผู้ที่ทำบุญ ถือว่าตะกรุดรุ่นนี้ทำบุญร่วมสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ผู้ใดยังไม่ได้อธิษฐานเอา ที่อาตมาพูดตลอดแหละว่า มีโยมคนหนึ่งเขาพูดน่าคิดมากว่า เออ สายยานพญานาคเขาจะมาเอาเอง ผู้เลื่อมใสศรัทธาพญานาคเขาจะมาเอาเอง เข้าใจไหม
ค่ะ
อืม ตอนนี้ก็อยากทำไมพูดเรื่องสร้างเรื่องสร้าง อยากให้ญาติโยมได้สร้างบุญญาบารมีซะก่อน เข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
อืม อาตมาก็อธิษฐานจิตแล้วล่ะ แต่ว่าก็จะปลุกเสกอีกวันที่ อธิษฐานจิตปลุกเสกวันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี่แหละ เริ่มจากวันที่สิบเอ็ดผู้ใดมีความปรารถนาก็เอาเลย ตอนนี้ก็ให้รีบสั่งจองเข้ามา ตามช่องที่ได้บอกไปนั่นแหละแอดไลน์คลิปด้วยจะได้ไม่สงสัย อืม ถ้าฟังไม่จบคลิปแล้วมันก็สงสัย ถ้าอยากได้ของดีก็ต้องฟังใจเย็นๆฟังให้จบคลิปเราจะได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน อืม รุ่นนี้เป็นรุ่นสมปรารถนาผู้ใดได้ไปแล้ว ให้มั่งให้มีเด้ออืม ผู้ใดได้ไปแล้วให้ร่ำให้รวยเด้อขยันน้ำเนี่ยล่ะวันนี้นะ ผู้ใดได้ไปแล้วให้ทำมาค้าขายซื้อง่ายขายคล่องเด้ออธิษฐานวางทันเนี้ย อืมผู้ใดได้ไปแล้วให้สมปรารถนาเด้อ อืมผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วอืมได้ไปเสริมบารมีแล้ว ขอให้ลาภผลพูนทวีเด้ออธิษฐานอย่างทันเด้ออืมให้กำลังใจอืมผู้ใดได้ไปแล้ว อืมให้สำเร็จในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าวออกไปเด้อนั่นอธิษฐานอย่างทันได้ อืมด้วยบารมี อืมพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า บารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อภิบาลประท่านพร ญาติโยมผู้ใดไปสักการะบูชาแล้ว ได้ไปเสริมบารมีแล้ว ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาตะกรุดนาคราชรุ่นสร้างศาลา อืม อาตมาก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าจะพูดถึงเลขถึงหวย อืมมันก็มีอันเดียวนั่นแหละเจ๊ดัง
ค่ะปู่
มีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบเอ็ดนั่นแหละ อืมแต่ว่าก็เขียนไปแล้วก่อนตอนนี้เนาะอันนี้พูดในใน ถ้ามีอะไรที่เด่นๆออกไปก็จะแจ้งไปทางช่อง
เจ้าค่ะ
YouTube ต่างๆเด้อเจ๊ดังเด้อ
เจ้าค่ะ
ให้เข้าใจอย่างนั้นเด้อ อืมเพราะว่าอาตมาก็ทำหน้าที่ของอาตมา อืมก็คือได้เผยแผ่ด้วยให้กำลังใจญาติโยม อืมแล้วก็ได้ อ่าช่วยญาติโยมญาติโยมก็ได้ทำบุญอนุเคราะห์สงเคราะห์บ้านวาศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ อืมสิ่งที่เราได้กระทำนี่ อันถ้าจะพูดตรงๆเด้อตะกรุดนาคราชนะนะเจ๊ดัง
ค่ะ
พ่อบ้านเจ๊ดัง
ครับ
อืมได้ทั้ง ได้ทั้งวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกได้ทั้งบุญนะ อืมเก็บไว้ดีๆเด้ออืมอืม ที่อาตมาพูดว่าดอกละแสนดอกละล้านก็บ่มีให้ได้ทำหมดแล้วนะให้รีบจองเสียท่านทั้งหลาย อืมคำว่าดอกละแสนดอกละล้านไม่มีให้นะไม่ได้หมายถึงว่าราคาแพงดอกท่านทั้งหลายอย่าได้สงสัยเลย หมายความว่าถ้าหมดแล้วจะมาถามหารุ่นสองนี่ก็ไม่มีแบบนี้นะบ่มีให้นะนะ
เจ้าค่ะ
ครับ
อืมก็บ่ได้ว่าแพงว่าหยังดอก อธิษฐานเอาเลย เหมือนกับโยมคนหนึ่งโทรมาหาอาตมาไม่ได้รุ่นแรกนะโยมเจ๊ดัง
ค่ะ
อืม ก็เลยอธิษฐานสาธุขอข้าพเจ้าได้มีโชคมีลาภอธิษฐานเฉยๆดอก
ค่ะ
อืมก็ว่าก็ได้ยินว่ามีโชคมีลาภจริงแต่ว่ามีไม่มากก็ได้บูชาดอกน้อยๆละ <laughs> อันนี้ว่าพูดให้ญาติให้โยมฟังนะน่าจะเป็นมีความเลื่อมใสศรัทธาท่านมาก อืมท่านทั้งหลาย อืม แล้วเอาไปอัดกรอบนะเจ๊ดัง
ค่ะ
อย่าได้สงสัยเลยแกะออกอัดกรอบได้เด้อ
เจ้าค่ะ
บางคนอยากเลี่ยมกรอบทองก็เอาแกะกรอบของเก่านี่เอาไปเลี่ยมกรอบทองได้เด้ออืมแล้วก็เอาไปเลี่ยมกรอบเงินได้เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แล้วแต่หรือจะเอาแบบเก่าๆนี่ก็ดีเหมือนกันอืมบางท่านบางคนก็ถามว่าผู้ชายใส่ดอกน้อยคือดอกไงให้บูชาดอกน้อยคือดอกไงผู้หญิงให้บูชาดอกน้อยหรือดอกใหญ่ได้หมดแล้วแต่เราปรารถนาเด้อเจ๊ดังเด้อให้ตอบไปแบบนั้นเด้อ
เจ้าค่ะ ค่ะ
แล้วว่าเอาใส่ข้อใดบ่เอาใส่ได้ถ้าดอกเล็กถ้าดอกใหญ่ก็ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันจะเป็นใหญ่ๆผลนะ
อืม
เราก็ต้องเอาใส่เอวก็ได้ผู้ชายนะดอกใหญ่ๆนะผู้หญิงก็ใส่คอก็ได้ดอกเล็กๆนะผู้หญิงจะเอาดอกเล็กดอกใหญ่ก็ได้หรือว่าผู้หญิงเอาดอกใหญ่ก็ใส่ในกระเป๋าเงินก็ได้กระเป๋าสะพายนะเจ๊ดังเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เออนั่นแหละอันนี้บอกมาตลอดได้รายละเอียดต่างๆนี่ต่อไปนี้จะไม่ค่อยได้บอกมีแต่อธิษฐานแล้วก็ปลุกเสกก็ให้ญาติโยมไปเลยแล้วก็แจ้งนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับการรายละเอียดเนาะเจ๊ดังเนาะ
ค่ะ
ใหม่ๆเราก็ต้องแจ้งให้รับรู้รับทราบใช่ไหมเราจะไม่ได้สงสัยเนาะแม่นบอก
ค่ะ
อืมนั่นแหละแล้วคำบูชาคำอธิษฐานมีอะไรก็ว่านโมสามจบแล้วก็ให้อธิษฐานเลยอืมว่าได้นโมสามจบอธิษฐานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์องค์เทพเทวาอธิษฐานถึงปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชหรือแล้วแต่ความคิดของเราแหละบทได้อภิบาลประทานพรเด้อปกปักรักษาลูกหลานเด้อลูกหลานเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยวันนี้ลูกหลานจะค้าจะขายขอให้มีกำลังใจซื้อง่ายขายคล่องเด้อขอให้ลูกหลานมีนั่นมีนี่ก็ว่าไปแต่ว่าอธิษฐานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับตนเองเด้อทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญวาสนา